แต้มอยู่ที่ศูนย์ต่อหนึ่งครับเกมเสิร์ฟกระติบ นี่ฮะมีซ้ายมีขวาครับเก่งบะขามครับ
ลากยังไงครับซันแบ็ก ลากซันแบ็กเหรอ โอ้โหเอาติดหลังเท้าลูกนี้ เตะโอ้โห ไม่ได้ยังไม่ขึ้นนำครับโอ้ยลูกนี้เกี่ยวได้ยังไงกระติบเล่นเองโอ้โหโอ้ย เกี่ยวได้เอาลูกนี้หายห่วงโอ้โหครับลูกนี้ลากไปนี้เตะโอ้โห ลูกนี้ เตะโอ้โห ยังไงลูกนี้โอ้โห ลากลำเลียงไปข้างหน้าลูกนี้ซันแบ็กโอ้โห หนึ่งสอง เตะท่ายากโอ้โหโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับยังไงโอ้โห เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะโอ้โหเกี่ยวได้ลูกนี้แต่ว่าสามครับอ้าว อะไรเนี่ยมันคืออะไรคือทั้งขวาครับแต่ว่าเก่งสบายครับลูกนี้โอ้โห เปิดซ้ายขวาเปิดเองชงเองนะลูกนี้โอ้โหลากไปเองโอ้โห กระติบเอาตรงแก้ไขมาหนึ่งเกี่ยวได้ยังไงโอ้โหเรียบร้อยครับลูกนี้เรียบร้อยแน่นอน เข้าหาตรงกลางของกระติบโอ้ลูกนี้เตะได้ไหมเตะเกี่ยวโอ้โหเกี่ยวครับลำเลียงไปไกลแต่ว่าเตะไหมโอ้โห